สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิกนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คลิปนี้นะคะไม่กำหนดระยะเวลานะคะ ไม่ว่าคุณชาวธาตุน้ำจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ หมอแจนได้อธิษฐานจิตเปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุน้ำแล้วสิบใบนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้แล้วนะคะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์เกิดขึ้นจากนี้นะคะ เจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนนะคะ สโคปเวลาประมาณนี้นะคะ ไพ่สิบใบที่คุณได้นะคะ Ace of Cups King of Swords King of Cups แล้วก็ The World Queen of Cups สี่ไม้เท้านะคะ The Chariot Eight of Swords Two of Wands แล้วก็ King of Wands นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความรักนะคะ มีลักษณะพลังงานของถ้า เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ชาวธาตุน้ำนะคะกำลังมีเสน่ห์ หมอกำลังมองเห็นถึง ใครๆก็อยากจะ ก็อยากจะมาเป็นตัวจริงของคุณอ่ะ ก็อยากจะเลือกคุณอ่ะนะคะ ก็อยากจะได้คุณเป็นแฟน นะคะ ตอนนี้นะบางคนนะคะ คุณอาจจะมีใครบางคนที่มาขอจีบ หนึ่ง สอง นะคะ เป็นพลังงานถึงสาม สี่ หรือห้าคนได้นะคะ ชาวธาตุน้ำสำหรับคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ เป็นคนร่วมงานได้ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ เป็นชาวต่างชาติได้ ในโซเชียลออนไลน์ได้นะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น นะคะ บางคนก็อาจจะคุยแบบ แค่คนเดียว แต่ทีนี้ความรักครั้งนี้นะคะ มันยังรู้สึกว่าเหมือน ต้องมีระยะทางหรือระยะห่าง รอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กำลังมีความไม่แน่นอนใจในความสัมพันธ์อยู่ด้วยนะคะ หนึ่งก็คือถ้าคุยทางโซเชียลออนไลน์ก็คือเขาและคุณเนี่ยอาจจะมีแผนว่าจะมาเจอกัน แต่ยังไม่แน่ใจ นะ ยังไม่แน่ใจตอน ยังไม่แน่ใจ คุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจหรือความรู้สึกของเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจเผื่อมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง สมมุติว่าเขาบอกคุณว่า เขาจะมาเดือนนี้เดือนนั้นนะคะ แต่ทีนี้พลังงานมันขึ้นบอกว่า มันมีปัญหาเข้ามานะคะ ปัญหานั้นทำให้เขาอาจจะเลื่อนหรือชะลอ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานของเขาที่ มีการเรียกตัวด่วนที่มาไม่ได้ที่เลื่อน นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาตินะ ชาวท่าน้ำอาจจะเป็น คนในเครื่องแบบ นะ ต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นนะ เช่นถ้าคนนี้รับราชการนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบก็คือเขาอาจอยากจะบอก เอ่อ เขาอาจจะบอกคุณว่าโอเคนะ ลางานแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้เราได้เจอกัน ไม่เกินสองสัปดาห์ นะ คุณก็แผนเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่บ้าน หรือเราเจอกันที่เก่า เดี๋ยวขับรถไปเจอกัน หรืออะไรก็ตามแต่ นะ เหมือนมาหากันคนละครึ่งทางนะ อาจจะเป็นคนที่เคยนัดเจอกันแล้วก็ได้นะคะ ในสถานที่ที่ อาจจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มันเป็น private นะคะ หมอกำลังมองเห็นว่ามันเป็นสถานที่แบบ private ส่วนตัวที่เคยนัดเจอกันนะคะ energy นี้อาจจะเข้ามาด้วยนะคะชาวธาตุน้ำแต่คนคนนี้อยู่ไกลคุณ แต่มันมีปัญหาเข้ามานะคะเหมือนเราวางล็อกไว้แล้วนะคะวางเวลาไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะเจอกันตอนนั้นตอนนี้ ทีนี้เจ้านายเขาอะเรื่องงานเขาอาจจะมีคำสั่งมาด่วนว่า เอ่อให้เลื่อนนะให้เลื่อนวันลาหรือวันหยุดของเขาไปก่อน ไม่ไม่ให้ไปไม่ให้เดินทางมันมีปัญหาเกิดขึ้นมากระทันหันนะคะ เนี่ยนะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะ เอ่ออาจจะยังไม่ได้มานะชะลอก่อนชะลอการมาอะไรแบบนี้นะอาจจะเป็นสิ่งนั้นนะสิ่งที่มองเห็นนะคะ ทีนี้มันมีไพ่ในลักษณะของ เอ่อคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะโซเชียลออนไลน์ อาจจะพูดหรือบอกอะไรก็แล้วแต่มีคำมั่นสัญญาอะไรกับคุณก็แล้วแต่นะคะแต่คุณนะก็ยังไม่เชื่อใจหรือยังไม่แน่ใจนะบางคนอาจจะมีชาวต่างชาติมาจีบหลายคนแล้วทุกคนก็บอกว่าจะมาเวลานั้นเวลานี้เดือนเดียวกันเลยอะหมอแจนคริสต์มาสช่วงนี้แหละใกล้ปีใหม่ธันวาอะไรแบบนี้นะ แต่หนูไม่รู้ว่าจะไปเดทกับใครหรือจะเลือกใครดีเราก็ลังเลใจนะคะลังเลใจว่าจะไปเจอใครดีนะ ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว เนี่ยฟังคลิปนี้ได้นะคะส่วนคนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทหมอแจนก็ขอบคุณมากๆนะคะจะได้ชมคลิปก่อนใครนะชาวท่าน้ำมีนกรกฎพิจิก เดี๋ยวหมอจะไลฟ์สดนะคะสำหรับสมาชิกช่องนะพูดคุยหรือคอมเมนต์ได้เดี๋ยวหมอจะนัดเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเอออยากจะถามอะไรช่วงนั้นนะคะ แล้วก็นะมันเป็นสถานการณ์ของ คุณก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคนไหนที่จะรักคุณจริงถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างตัวคุณไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่ชาวท่าน้ำที่มาฟังคลิปนี้มีใครที่มาโปรยเสน่ห์คุณมาหยอดคุณแล้วมีการคุยหรือการแชทหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะที่มันเหมาะกับคุณที่จะมาดูแล ดูแลความสุขนะดูแลหัวใจของคุณนะมาเยียวยาใจคุณไม่ให้ผิดหวังเสียใจนะมาดูแลนะคะ ไม่ได้มาทาเกลือนะคะไม่ได้มาแทงซ้ำนะคุณไม่แน่ใจยังไม่รู้จะเลือกใครนะคะ บางคนคุณก็คิดว่าถ้าคนไหนมาเจอนะคะคุณจะรอดูว่าจะมาเจอจริงไหมนะคะ จะดูก่อนจะดูพฤติกรรมก่อนแต่บางคนตอนนี้กำลังสับสน นะคะว่าเขาจะมาจริงไหมหรือเราจะไปเจอจริงไหมแล้วเจอแล้วจะถูกใจไหมเนี่ยมันมีการสับสนลังเลในตอนนี้ว่า ไม่รู้เราจะเลือกไปเจอดีหรือไม่ไปเจอดีหรือเขาจะมาจริงหรือเปล่าหรือเราจะไปเลือกคนผิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้คล้ายๆสิ่งนี้มันมีเรื่องกังวล นะคะแบบนี้นะที่เข้ามาในพลังงานที่หมอเห็นนะคะ แต่ถ้า ใครบางคนที่มีความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำนะคะอาจเป็นราศีกรกฎหรือราศีมีนก็ได้นะที่มันมีอิทธิพลที่สูง คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เป็นธาตุลมหรือธาตุไฟนะคะ ธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุม ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะคนนี้ เป็นคนที่อีโก้สูงและก็เป็นคนพูดตรงฉลาดใช้คำพูดไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเราแต่ร่วมงานกันเคยร่วมงานเคยรู้จักร่วมงานกัน นะคะไม่ว่าตำแหน่งงานไหนหรืออะไรก็แล้วแต่นะหมอจะไม่ได้ระบุดีเทลละเอียดว่าเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายหรือคุณเป็นลูกน้องหรืออะไรไม่ได้ระบุตรงนั้นนะคะ มันมีลักษณะของคุณและเขาเนี่ยน่าจะมีคำสั่งที่จะได้มาเจอกัน นะคะ มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันแต่มันยังคงเหมือนเป็นมิตรภาพหรือความเป็นเพื่อนหรือคน ช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า นะคะคุณก็ไม่แน่ใจหรอกว่าคนเนี้ยเออชอบคุณจริงหรือเปล่า คือเราลังเลใจว่าเออเราเหมือนคนเนี้ยเหมือนเขาชอบเราเราสงสัย นะชาวธาตุน้ำคุณจะมี เอ่อเป็น เป็นธาตุที่สามารถเก็บรายละเอียดอะนะคะ สภาพแวดล้อมหรือคนที่มาคุยกับเราหรือคนที่มองมาที่เราเนี่ยได้ได้ค่อนข้างนะคะ ที่ส่งพลังงานความรู้สึกอะนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกสับสนว่าเอ๊ะคนนี้ชอบเราหรือไม่ชอบนะคะทำให้เราลังเลใจได้ทีนี้อาจจะห่างกันไปหรือหายกันไปไม่ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์เหมือนเดิม แต่คนนี้ก็อาจจะกลับมาร่วมงานหรือมีคำสั่งที่จะต้องมาเจอกันอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะ มันคือคุณอะพยายามที่แบบไม่อยากไปใกล้ชิดไม่อยากไปช่วยงานหรือไม่อยากไปเจอหรือใดๆก็ตามแต่แหละมันเหมือนมันเหมือนคุณรู้สึกเหมือนว่า เขาอะ ทำให้ใจคุณอะว้าวุ่นแบบ เขาวงกตน่ะเหมือนเขาอะเอาตัวคุณอะในอารมณ์คุณนะเวลาเจอเขาอะไปปล่อยในเขาวงกตแล้วคุณอะก็เดินหาทางออกไม่เจอนะคะ คล้ายๆเหมือนเขาปั่นหัวคุณอะเออเอาคล้ายๆอย่างนี้แหละนะถ้าร่วมงานกันอะเดี๋ยวก็เหมือนชอบเราเดี๋ยวก็เหมือนเฉยๆเดี๋ยวก็เหมือนไม่ชอบคล้ายๆเหมือนเขาปั่นหัวเรา เราก็เลยไม่อยากเจออะนะคะ แต่ตัวคุณถ้าเจอนะคะคุณอะจะมีลักษณะแบบนี้นะคะจะมีกิริยาแบบว่าเราอะจะไม่ทำให้เขารู้ว่าเราอะ ยังปลื้มเขาหลงไหลคลั่งไคล้หรือเคซี่เขาอะหรือเขามีอิทธิพลต่อใจเราหรือใจเราเต้นแรงเมื่อเจอเขา คุณจะไม่คุณจะไม่ทำสิ่งนั้นนะจะโฟกัสที่งาน หรือโฟกัสที่ ไม่ได้โฟกัสที่เขาอะนะโฟกัสที่งานหรือโฟกัสที่อย่างอื่นโฟกัสที่ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ คล้ายๆแบบนี้นะเหมือนเราไม่สามารถต้านทาน ต้านทานผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ที่เราไปเจอหรือไปร่วมงานง่ายๆเลยนะถ้าคุณยิ่งเป็นราศีกรกฎหรือราศีมีนนะนะคะ คุณอ่ะจะแพ้ทางคนที่เก่งหรือคนที่เป็นราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ คุณแบบ แพ้ทางอ่ะเขาก็แพ้ทางคุณหรืออะไรเงี้ยนะคะ ได้ร่วมงานกันอ่ะ แบบรู้สึกเหมือนอีกคนหนึ่งก็อีโก้สูง อีกคนหนึ่งก็ สงสัยนะคะ คิดเยอะกังวลกลัวอะไรแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจ แต่คาดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆทีเดียวนะคะ เพราะพลังงานมันขึ้น King of Wands อะ มีเสน่ห์โปรยเสน่ห์อะไรแบบนี้นะ คุณรู้สึกเหมือนคุณอ่อน คุณคุณอ่อนไหวง่าย เมื่อเจอคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ย หรือผู้หญิงคนเนี้ยนะ คุณรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย มันไปไม่ได้มันยาก หมอเห็นสิ่งนั้นนะ หมอเห็นว่า เอ้ย คนผู้ชายกับนางเงือกอ่ะ มันจะรักกันได้ยังไงอ่ะ มันมีข้อจำกัดนะคะ ข้อจำกัด ทางด้าน ทางด้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกฎบังคับหรือข้อบังคับ กฎของความถูกต้องอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะไม่เหมาะในสถานการณ์นั้นว่าคุณอ่ะ ไม่สามารถเป็นแฟนคนนี้ได้ หรือมันรักคนนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ หมอไม่รู้ว่าคุณไปเจอลักษณะแบบไหน อย่างเช่น เจ้านายคนนี้ให้เราไปช่วยงานคนนี้ แต่เขามีเมียแล้วอะเราไปหวั่นไหวกับเขา อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนะจ๊ะนะ หรือว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในตำแหน่งงานที่สูง นะ แล้วก็คนนี้ไม่สามารถมีแฟนหรือมีความรักได้ หรือกฎของบริษัทห้ามมีความสัมพันธ์กับคนร่วมงานพนักงานเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่กฎ และอาจจะเป็นกฎศีลธรรมของสังคมนะคะ ไม่รู้ว่าชาวธาตุน้ำไปเจอบริบทไหน เช่น ผู้ชายอายุน้อยผู้หญิงอายุเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ที่มันไม่สนับสนุนหรือ หรือมันเป็นแบบว่าคนอื่นอ่ะ จะจัดหรือตัดสินนะ จัดหรือตัดสินอะไรแบบนี้นะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าถ้ามันมีทางเลือกได้ นะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็คือง่ายๆเลยนะ ถ้าสมมตินานๆมาร่วมงานเนี่ยนะ ก็ยังนานๆร่วมงานได้ แต่เราอะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องคิดหรือยึดติด ยึดติดสิ่งเก่าอะสิ่งเก่าสิ่งเดิมอะนะ บางคนนะคะกำลังรู้สึกเหมือนว่าสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เขาทำเนี่ย มันไม่น่ารักอะ แล้วตัวเราอะอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ให้เขารู้แกไปแล้วเหมือนว่าเราอะสนใจเขาฝ่ายเดียว เราก็เลยรู้สึกเหมือนจะเสียหน้านิดนึงนะคะไพ่มันขึ้นสิ่งนั้นนะคะ เราจะไปยึดติดสิ่งเก่า เราสมดุลพลังงานของตัวเองก็คือให้เราทำตัวแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าเออเราเขาจะรู้ไหมว่าเรายังชอบเขาสนใจเขาแล้วเขารู้สึกปฏิเสธเราหรืออะไรบางอย่าง หรือเราไปหลงเสน่ห์เขาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะก็ คุยธรรมดาอย่าเอา ความรู้สึกเก่าความรู้สึกเดิมอะนะคะพอกลับมาเจอกันเนี่ยก็คือให้คุยเรื่องงานนะให้คุยเรื่องงาน ถ้าคนคนนั้นนะคะหนึ่งมันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ไปไม่ได้นะคะ ก็คือคุยกันแล้วก็สมดุลพลังงานแล้วก็ เอ่อ ให้เราอะนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปคิดว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราชอบเขาคลั่งไคล้เขา crazy เขานะคะนึกออกใช่ไหมคะ ธาตุน้ำนะเดี๋ยวนะ ดาวจันทร์ดาวจันทร์นะหรือดาวศุกร์ที่อยู่ธาตุน้ำชมคลิปนี้ได้ด้วยนะคะดาวจันทร์กับดาวศุกร์นะคะหรือผู้ชายของคุณผู้ชายคนนั้นมีดาวจันทร์หรือดาวศุกร์นะคะมันจะรับพลังงานชาวธาตุน้ำเนี่ยได้เยอะเยอะกว่าที่เป็นราศีนะคะเพราะราศีมันอาจจะเป็นแค่บุคลิกแต่ความรู้สึกดาวจันทร์กับดาวศุกร์อ่ะมันจะมีอิทธิพลมากสมมติคุณรู้ว่าคุณ อาจจะเป็นราศีมีนแต่ดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณอยู่ ธาตุดินคุณก็ไปฟังธาตุดินนะคะมันจะมันจะเสิร์ฟอารมณ์ความรู้สึกหรือคนของเราที่รู้สึกกับเราอะไรแบบนี้ตรงนั้นอะมองว่ามันจะตรงมากกว่าให้คุณลองสังเกตว่าจริงไหมนะคะ ไปดูไปดูสิ่งนั้นนะคะอันนี้มีราศีกรกฎขึ้นมา สถานการณ์มันเหมือนว่าเวลาที่คุณกับคนคนนี้คิดถึง อนาคตหรือว่าความสัมพันธ์ที่จะไปอ่ะมันมันมีปัญหา ไม่สามารถอยู่ดูแลกันได้บางคนก็คืออยู่ไกล Temperance เนี่ยมันเป็นไพ่ในลักษณะของความสัมพันธ์หรือหนึ่งถ้วยที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามานะมันเป็นอารมณ์หวั่นไหวหรืออ่อนไหวเมื่อเราใกล้ชิดกันเวลาเราห่างกันไปแล้วมันยังมีสถานการณ์ไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนที่ว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะต่อเนื่องได้ไหมมันจะคุยกันไหมมันจะติดต่อสื่อสารไหมมันมีความกลัวเขาก็กลัวคุณก็กลัวนะคะนึกออกใช่หรือเปล่า เวลาที่มาใกล้กันอ่าร่วมงานกันก็หวั่นไหวพอออกไกลกันไปเราก็เหมือนแค่ไม่ได้หวั่นไหวต่อกันเพราะเราไม่เห็นเขาเราก็ไม่คลั่งไคล้หรือไม่เคซี่เขาถูกไหมคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูดต่อเราเราก็ไม่สามารถมีพลังงานที่แรงดึงดูดต่อเขาเข้าใจนึกออกใช่ไหมคะ เนี่ยมันเป็นคล้ายๆสิ่งเนี้ยแล้วมันก็เลยทำให้เหมือนว่า ไม่กล้าที่จะ เอ่อ ไม่กล้าที่จะรักคุณก็อาจจะไม่กล้ารักเขาเขาก็อาจจะไม่กล้ารักคุณเพราะมันมีความกังวล เป็นตัวอุปสรรคและปัญหาขึ้นมาในความสัมพันธ์อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะคะให้คุณลองสังเกต สมมุติว่าเราแพ้ทางใครบางคนแล้วเราไปช่วยงานเนี่ยเหมือนเราอ่ะก็จะยอมเขาทุกอย่างอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้แต่เวลาเราห่างออกมาเราก็เริ่มทำไมคะมีสติสตังค์เป็นของตัวเองไงควบคุมตัวเองได้ไงเพราะ Temperance มันเป็นไพ่เหมือนว่าห่างไปเราก็สมดุลหรือการที่แบบเราไปรู้สึกดีหรือรู้สึกพิเศษเราก็คิดแค่ว่าเขาเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องหรือเป็นคนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักนะคะเพราะ Temperance มันมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนในอารมณ์ feeling ของตัวเราด้วยแล้วก็ตัวคนคนนั้นด้วยนะคะให้นึกให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราใกล้ชิดใครบางคนตลอดเราก็รักคนคนนี้ได้และบางทีพอเราห่างออกไปเราก็ไม่ได้หวั่นไหวแล้วก็ไม่รู้สึกเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่เราเจอคนคนนั้นหรือเขาเจอคุณนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นความรักเนี่ยเรากับเขาต้องรู้จักนิสัยใจคอหรือเรียนรู้กันมากนะคะยิ่งขึ้นเช่นไปเที่ยวด้วยกันไปกินกาแฟด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปไหนด้วยกันวันหยุดใช้ชีวิตหรืออะไรด้วยกันอย่างเงี้ยในไลฟ์สไตล์นะนานๆเนี่ยมาถึงจะให้ก่อเกิดความรักช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้นะคะแต่ถ้าให้พลังงานที่ขึ้นตรงเนี้ยยังไม่สามารถมันยังไม่แน่นอนนะเพราะมีสอง ไม้เท้าแล้วก็ The World ที่ขึ้นตรงนี้ เรายังไม่สามารถคาดหวังได้ว่าเอ้ย ความรักเนี้ยเออมันยังมีความลังเลใจอยู่ว่า เอ้ย ใช่หรือเปล่าเพราะห่างไปแล้ว เราอาจจะไปใกล้คนอื่น หรือมีคนอื่นมาใกล้ชิดเรา เราก็อาจจะชอบคนอื่นได้ แม้กระทั่งเขาที่นะคะผู้ชายส่วนใหญ่ที่ใครอยู่ตรงหน้าเขาหรือหน้าสายเอ่อรูปร่างหน้าตาที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย ผู้ชายจะใช้ตามองนะคะ ไม่ได้ใช้ความคิดคิดถึงคนที่เขาไม่ได้เห็นไม่ใช่นะคะ ผู้ชายจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้น ผู้ชายจะมองผู้หญิงที่สวยหรือที่ยืนอยู่ตรงหน้า และเขาก็จะพูด เขาก็อาจจะพูดหรือมองหรืออ่อนไหวหวั่นไหวไปกับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะอย่าลืมนะพลังงาน King of Wands คือเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้ว่าเขาอะเออแม่งมีดีนะคะจะจะคบใครก็ได้จะเลือกใครก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เนี่ยเห็นไหมคะแปดดาบมันอยู่ตรงเนี้ยกับ King of Cup เราก็เลยไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้มันชอบเราหรือเปล่านะเห็นไหมคะมันย้อนกลับไปแล้วนะคะเขาอาจจะทำสิ่งนี้กับผู้หญิงคนอื่นๆ ก็ได้หรือเปล่า มันมีความลังเลใจ เพราะอย่าลืมนะ Chariot มากับสองไม้เท้าเนี่ยลังเลใจนะคะเราลังเลใจในอนาคต จะมาเจอไหมหรือจะจะอดทนรอคอยที่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะแล้วความสัมพันธ์มันจะไปได้ปะเนี่ยนะธาตุน้ำคุณกำลังเป็นพลังงานนี้อยู่จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้หมอดูดวงแบบรวมนะจ๊ะนะคะอย่าใช้อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะส่วน ใครที่รู้สึกเหมือนว่า เออทำไมมันตรงจังเลยอะเราอยากหาคำตอบเป็นของเราเอง เราไม่อยากคิดวนเวียน เหมือนเราอะกำลังโดนเขาอะไปปล่อยอยู่ในเขาวงกตอยู่ หาทางออกไม่เจอเลย อันนี้ต้องปรึกษาแล้วดูดวงส่วนตัว เราจะได้คำตอบ เพราะเราได้คำตอบแล้วเราจะทำไมคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะได้รู้ว่าเราควรทำสิ่งใดอะไร ดูดวงเพื่อหาทางแก้ไขนะคะ ไม่ให้เราวนอยู่ในเขาวงกตว่า เออ นี่ทางออกไปตรงนี้สิ นี่เธอต้องทำสิ่งนี้ หรือเขาคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ หรือความสัมพันธ์นี้ไปได้ไหม หรือเป็นความเธอคิดมากเอง เขาอาจจะจริงจังจริงใจ เห็นไหมคะ ไพ่มันจะบอก อันนั้นคือต้องเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัวนะคะเก้าสิบนาที เอ่อเก้าร้อยเก้าสิบบาท สามสิบนาทีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี มานะ เอาราคาประมาณนี้นะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ